ไคโตะ ดาเมะ น้องไคโตะกำลังจะทำท่าม้วนตัว พนะพนะพนะจังน้อยก็สิคว่ำได้ปะเนี่ยจังน้อยก็สิคว่ำได้ปะเนี่ย เฮ็ดท่านี้แล้วเฮ็ดท่านี้แล้วก็สิคว่ำได้ปะเนี่ย คว่ำนะคะ อุ๊ย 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 <laughs> ดาเมะ นำไม่ได้เด้ แซ่บหลาย แซ่บหลาย おいしいですか？おいしいですか？おいしいですか？คนอยู่ด้วย ใครเอ่ยอยู่ตรงนี้ ไม่มีคนอยู่ด้วย ไก่ต่อ อร่อยกว่านมแม่คือนิ้วน้องไคโตะครับ <laughs> อร่อยกว่านมแม่คือนิ้วน้องไคโตะครับ ไคโตะดาเมะแล้ว ดาเมะเดส ดาเมะเดสมาม่าจะจับหางไตสุรุนะ นะ <laughs> ไคโตะกัมบาเร ไคโตะคุงパパもこうだよ。パパ顔出して。
おーい。はいと。カメラの方向いてんだよ。カメラの方向いて。
パパのジーンズ。パパ見たの。
うん。
เห็นเอาทำปากใหม่ทำปากใหม่นะ ดูน้องไคโตะทำปาก เริ่มติดแล้วนะ น้องไคโตะเริ่มติดแล้วนะคะเอาทำปากอีกลูก ทำปากดูนมทำยังไง bye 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 แล้ว bye bye มาม่าแล้ว คอแข็งแล้วคอแข็งอ่ะ ด่าแม่ด่าแม่ ไม่กินมือตัวเองนะลูกนะ เนื้อ ยัดกำปั้นเข้าไป อร่อยกว่านมแม่ก็คือนิ้วมือตัวเองนี่แหละครับ ป้าป่าแล้วนอนอยู่ข้างๆไคโตยาเมเต ไคโตยาเมเต ไคโตกึงกึ่ง ไคโตกึงกึ่ง ตะ <laughs> อะตะ <laughs> กินอย่างแสบปะ ให้มามามิเสร็จเจ้ โออิชิเดสกะ โออิชิเดสกะ ยาเมะดาเมะ ดาเมะดาเมะ <laughs> ไหนใส่ใส่ป้ามาเบิ่งดู อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยขาใครเอ่ยยาวจังเลย ขาใครเอ่ย อุ๊ย ได้เลยเนาะอาชิ
手食べないで、カイト。
ได้เลยเนาะอาชิ
食べないで。
โออิชิเดส ไม่ได้ใส่กางเกงให้นะครับ เพราะว่าน้องฉี่บ่อยครับ ป้าป่าขนหลายเด้ป้าป่าขนหลายเด้ ครับผม แอะแอะเอออุ๊ยไก่ตะกึง ไก่ตะกึง ตาเอ เจ๊ไก่โต เจ๊ไข่โต น้องไข่โต <laughs> น้องไข่โต น้องไข่โตอุนเตนจูเดส น้องไข่โตขับรถครับ น้องไข่โตขับรถนะครับ ขับรถนะครับ ไม่นอนเหรอลูก เนไนเดสกะ เนไนเดสกะ เนไนเดสกะอะไรอะไรอะไร ขับรถดิเหรอ ขับรถหมุนพวงมาลัย เออ เน่ เน่ ว้าวปะ ว้าวปะ ตาเอパパはパパどこฮะパパどこですかパパどこいるのん寝ないですかあ、寝ないですかママ抱っこしないよ。ママ抱っこしないよ。มาไม่อุ้มหรอกนะมาไม่อุ้มหนูหรอกนะ เล่นอยู่ตรงนั้นแหละนะ เดินไกลแต่ดูหันมองตามหมาม่าเลยหันมองตามแล้วหันมองตามแล้วหันมองตาม <laughs> หันมองตามน้องชอบสีน้ำเงินนะคะ น้องไคโตะชอบสีน้ำเงินมากๆเลยครับ ครับ ครับผมไคโตะ ครับผมไคโตะ มานอนไงติลูก น้องมานอนไงติน้องเฮ็ดท่าอย่างวะฮะเฮ็ดท่ายิบตาติลูก ทำท่าอะไรคะป๊าป๊ามาแล้วอุ๊ยป๊าป๊ามาแล้วเอ้ยป๊าป๊ามาหาหนูแล้ว ป๊าป๊า ป๊าป๊าอีฉันเน่เน่เซ パパ一緒寝寝して。ほらほら、ぶんぶん。パパ一緒寝寝して。パパ一緒寝寝して。うん。うん。うん。パパ、ママは？ママ一緒寝ないよ。ママ一緒寝ないよ。パパと一緒寝ないよ。カイトはパパと一緒寝ねね。ねねね。カイトくん、カイトくん、はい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 、うー、足が長い。うー、ほら、何ポンポンは。 <laughs> 何ポンポン。あ、何がポンポン。อะไรเอ่ย ทำไมตุ้งตุ้งจังเลย อะไรเอ่ย ทำไมตุงตุงวะ ฮะ อะไรครับ น้องเยี่ยวแตก น้องฉี่ครับ น้องฉี่ เยี่ยวแตกติลูก น้องฉี่ น้องฉี่ครับคุณนะ อุ่นเต้น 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 ขับรถครับ ขับรถ ทำท่ามือขับรถ เพราะว่าน้องไคโตะเวลาไปกับป๊าป๊านะคะ น้องจะมองดูป๊าป๊าขับรถ น้องก็จะเลียนแบบ เอาขับรถ ขับรถลูก บุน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 
ขวานะคะ คอน้องเริ่มแข็งแล้วเห็นไหมคะหันซ้ายหันขวาหันซ้ายหันขวาหันขวาเลยค่ะหันซ้ายน้องไคโตะนักก็ได้เด้อลูก
มาแอบส่องน้องไคโตะกันค่ะ อย่าปากแห้ง นั่นนั่นนั่นตื่นแล้ว ท่านอนไหม โอ้ ค่ะ เป็นลันเป็นลันอยู่ ใส่เสื้อกล้ามให้นะคะทุกคนค่ะ ใส่เสื้อกล้ามให้ มันร้อน อากาศมันร้อน สะเดิดสะเดิดสะเดิดเอาเต้นเต้น